ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้นะคะอยู่ที่ Copenhagen Lake นะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปเดินดูรอบๆนะคะ ถ้าวันที่อากาศดีๆอย่างนี้นะคะ ก็จะมีคนออกมาเดินเล่นกันริมทะเลสาบนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด 5 lake นะคะ ก็เดี๋ยวจะแปะชื่อไว้ให้ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปเดินเล่นกันค่ะ ตามไปดูกันนะคะ
มาเริ่มกันที่ lake อันแรกก่อนนะคะ มีชื่อว่า St. George Lake นะคะ อันนี้ก็จะมีจุดสำคัญก็คือมี ท้องฟ้าจำลองนะคะ อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ ชื่อของสถานที่ท้องฟ้าจำลองนะคะ ชื่อว่า Tycho Brahe นะคะ โดยที่ Tycho Brahe คนนี้นะคะ ก็เป็นนักดาราศาสตร์ที่มีชื่อเสียงของ ชาวเดนมาร์กนะคะ โดยที่เขาก็มีการค้นพบเรื่องเกี่ยวกับว่าการโคจรของดวงจันทร์รอบโลกด้วยค่ะ มาเรียนภาษา Danish กันเล็กน้อยนะคะ คำว่า sø นะคะ S แล้วก็ตัว O มี slash นะคะ แปลว่า lake ค่ะ ต่อมาเป็น lake อันที่2นะคะ เรียกว่า Pebling Sø นะคะ หรือ Student Lake ค่ะ จริงๆแล้ว Pebling นะคะ ไม่ได้แปลตรงตัวว่า student นะคะ แต่แปลว่า little priest นะคะ ที่มาก็คือเมื่อก่อนนะคะ ก็จะมีการเรียนการสอนระดับ elementary school กับ secondary school เนี่ยด้วยการไปเรียนที่โบสถ์นะคะ ทำให้เขาเรียกตรงส่วนเนี้ยว่า Pebling ค่ะ จริงๆแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆเดินทั้งหมดทุก lake ครบนะคะ ก็จะได้ระยะทางทั้งหมด 6.4 กิโลเมตรนะคะ แต่ว่าเนื่องจากวันนี้นะคะ พาไปเดินไม่ครบนะคะ ขาดอีก1 lake นะคะ ซึ่งในช่วง winter นะคะ บางปีนะคะ ทะเลสาบตรงนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นน้ำแข็งไปหมดเลยค่ะ อย่างเช่น winter ของปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งไปหมดเลยค่ะ คนก็ลงไปเดินได้นะคะ แล้วก็หากใครต้องการออกกำลังกายเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ก็สามารถจะเช่าเรือแล้วก็ปั่นเรือได้ค่ะ ค่ะ บริเวณ lake ตรงนี้นะคะ ก็เป็นเขตของเมืองที่ชื่อว่า นอร์โบนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดข้ามไปอีก lake หนึ่งที่เราไม่ได้พาไปวันนี้นะคะ ก็จะเป็นออสเตอร์โบค่ะ คน Danish เนี่ยนะคะ ก็ชอบการออกกำลังกายค่ะ อย่างถ้าวันอากาศดีๆอย่างนี้นะคะ ก็จะเห็นคนออกมาจ็อกกิ้งกันเต็มไปหมดเลยค่ะ เนี่ยนะคะก็จะเป็น lake ที่ไม่ได้พาไปนะคะซอตเทอร์ดัมนะคะ โดยที่จะข้ามสะพานตรงนี้ไปก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ วันนี้เอแคลร์ก็เดินเหนื่อยแล้วนะคะ ขอลากันไปก่อนนะคะ ก็บ๊ายบายนะคะทุกคน มีความสุขมากๆค่ะ